สวัสดีครับท่านผู้ติดตามช่อง FaithThaiStory ทุกท่านช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้ผมขอเสนอตอน ทำไมเทวดาไม่ช่วยเหลือมนุษย์ เรื่องราวของเทวดาตามหลักความเชื่อทางพระพุทธศาสนานั้นมีปรากฏในคำสั่งสอนครับ ซึ่งเป็นภพภูมิของผู้ที่ทำความดีไปเสวยสุขจากผลแห่งความดีนั้น ซึ่งเป็นทิพยสมบัติมีความสุขกว่าโลกมนุษย์อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ และหลายท่านก็คงแปลกใจเช่นกันว่าแล้วทำไมเทวดาที่มีกายทิพย์มีความเป็นทิพย์เหล่านั้น ไม่ช่วยเหลือจุนเจือมนุษย์หรือสั่งสอนมนุษย์บ้าง ทำไมปล่อยให้ผู้คนวนเวียนในการทำบาปไม่เห็นกฎแห่งกรรมว่าบาปบุญคุณโทษนั้นมีอยู่จริง ผมเองก็เช่นกันครับที่สงสัยในเรื่องนี้จึงได้ไปค้นคว้าเรื่องราวดังกล่าวมาเล่าสู่กันฟังเพื่อให้เกิดปัญญาฉุกคิดต่อท่านผู้ฟังได้บ้าง เรื่องราวที่ผมไปอ่านและศึกษามาปรากฏในประวัติหลวงปู่มั่นภูริทัตโตซึ่งเขียนขึ้นในโครงการหนังสือบูรพาจารย์เล่มที่หนึ่งได้เขียนเรื่องราวนี้ไว้อย่างน่าสนใจครับ เป็นเหตุการณ์ธุดงค์ปฏิบัติภาวนาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตในแถบภาคเหนือ ซึ่งบ่อยครั้งจะมีเหล่าเทวดาวนเวียนมาฟังธรรมกับหลวงปู่มั่น หลวงปู่เล่าให้ฟังว่า เวลาพวกเทวดามาเยี่ยมฟังธรรมหัวหน้าเทวดามักจะบอกว่า หลวงปู่มาพักอยู่ที่นี่ทำให้เทวดาสบายใจทั่วกัน เทวดามีความสุขมากกว่าปกติ เพราะกระแสธรรมความเมตตาของหลวงปู่นั้นมีความอัศจรรย์มาก ไม่ว่าท่านพักที่ไหนพวกเทวดาจะทราบกันจากกระแสธรรมที่แผ่มาจากองค์ท่านไปทุกทิศทุกทาง แม้เวลาท่านแสดงธรรมแก่พระเณรและประชาชน กระแสเสียงของท่านก็สะเทือนไปทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างไม่มีขอบเขตเทวดาอยู่ที่ไหนก็ได้ยิน หลวงปู่จึงย้อนถามกลับว่า ถ้าบอกว่าเสียงธรรมดังกล่าวไปไกลขนาดนั้นทำไมมนุษย์ไม่เห็นได้ยินกันบ้าง เทวดาบอกว่า มนุษย์เขาจะรู้เรื่องอะไรและสนใจศีลธรรมอะไร ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเขาเขาเอาไปใช้ในทางบาปทางกรรม และขนนรกมาถมทับตัวตนตลอดเวลา คนที่เขาสนใจกับศีลธรรมมีอยู่น้อยเต็มที มนุษย์อายุสั้นน้อยนิดแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ด้วยความประมาทมนุษย์เองเป็นผู้รักษาศาสนาแต่และมนุษย์เสียเองไม่รู้จักศาสนาไม่รู้จักศีลธรรมซึ่งเป็นของที่ดีเยี่ยม มนุษย์คนใดชั่วก็ยิ่งแต่จะทำชั่วอย่างเดียว พอลมหายใจขาดไปเท่านั้นเขาก็จมไปกับความชั่วของเขาทันทีแล้วกรรมชั่วก็มัดดวงวิญญาณเขาไปในทันทีที่สิ้นสุดลมหายใจ เวลามนุษย์ตายแล้วนิมนต์พระมาสาธยายธรรมให้คนตายฟังเขาจะเอาอะไรมาฟัง แม้ขณะยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่สนใจอยากฟังเทศน์ฟังธรรม ศาสนาไม่ถึงใจมนุษย์เท่าที่ควรหรอกเพราะเขาไม่สนใจ สิ่งที่มนุษย์รักชอบที่สุดนั้น มันเป็นสิ่งที่ต่ำตมแม้ขณะจะขาดใจก็ยังชอบอยู่เลย หลวงปู่เป็นผู้วิเศษรู้ทั้งเรื่องมนุษย์เรื่องเทวดาเรื่องสัตว์เรื่องนรกดังนั้นพวกเทวดาทั้งหลายจึงยอมตนกราบไหว้ท่าน หลวงปู่จึงได้สอบถามเทวดาต่อว่า เทวดาเป็นผู้ที่มีหูทิพย์ตาทิพย์ รู้เรื่องดีชั่วของมนุษย์ดีกว่าพวกมนุษย์จะรู้เรื่องของมนุษย์ด้วยกัน ทำไมเทวดาไม่ช่วยเตือนช่วยสอนมนุษย์ให้เห็นบาปบุญคุณโทษบ้าง น่าจะได้ผลดีกว่าให้มนุษย์สั่งสอนและตักเตือนกันเอง เทวดาตอบว่าเคยเห็นมนุษย์ไม่กี่รายพอจะมีจิตใจเป็นมนุษย์สมภูมิของตนเองเช่นหลวงปู่ที่ให้ความเมตตาต่อชาวเทพและชาวมนุษย์ตลอดมา และพอที่จะรับทราบว่าในโลกนี้มีสัตว์หลายจำพวกด้วยกัน ทั้งที่เป็นภพหยาบภพละเอียด มนุษย์ทั่วไปไม่เคยรู้เคยเห็นเรื่องราวเหล่านี้และมนุษย์จะมาสนใจอะไรกับพวกเทวดา นอกจากเห็นอะไรที่ผิดสังเกตบ้างเท่านั้น จะมาหวังคำตักเตือนดีชอบอะไรจากเทวดา แม้เทวดาจะรู้เห็นพวกมนุษย์ตลอดเวลาแต่มนุษย์ก็ไม่ได้สนใจจะรู้เรื่องของเทวดาเลยแล้วจะให้เทวดาตักเตือนสั่งสอนมนุษย์ด้วยวิธีใดเป็นเรื่องจนใจทีเดียวปล่อยไปตามกรรมของเขาไว้อย่างนั้นเถิด แม้แต่พวกเทวดาก็ยังมีกรรมเสวยอยู่ทุกขณะ ถ้าปราศจากกรรมแล้วเทวดาก็ไปนิพพานกันหมดแล้ว หลวงปู่จึงถามเทวดาต่อว่ารู้เรื่องนิพพานกันด้วยหรือถึงว่าหมดกรรมแล้วก็ไปนิพพานกันได้ และพวกเทวดามีความทุกข์เช่นเดียวกับสัตว์ทั้งหลายเหมือนกันหรือ เทวดาตอบว่า พวกเทวดารู้เพราะพระพุทธเจ้าองค์ใดมาสั่งสอนโลกก็ล้วนแต่สอนให้พ้นทุกข์ไปพระนิพพาน ไม่ได้สอนให้จมอยู่ในกองทุกข์แต่สัตว์โลกไม่สนใจพระนิพพานเท่ากิเลส จึงไม่มีใครคิดอยากไปพระนิพพานกัน เทวดาจำคำว่านิพพานได้อย่างติดใจจากพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ที่มาสั่งสอนสัตว์โลก แต่เทวดาก็มีกรรมมากจึงยังไม่พ้นจากภพของเทวดาให้ได้ไปนิพพานกัน ส่วนความทุกข์นั้นถ้ามีกรรมอยู่แล้วไม่ว่าสัตว์จะเป็นจำพวกใดต้องมีทุกข์ไปตามส่วนกรรมดีกรรมชั่วที่มีมากน้อยของตนเอง หลวงปู่ถามต่อว่า พระที่พูดกับเทวดารู้เรื่องมีมากไหม เทวดาตอบว่ามีอยู่เหมือนกันแต่ไม่มากนัก โดยมากก็เป็นพระที่ชอบปฏิบัติบำเพ็ญอยู่ในป่าในเขาเหมือนหลวงปู่นี่แหละ หลวงปู่ก็ถามต่อว่า แล้วฆราวาสมีบ้างไหม เทวดาตอบว่ามีเหมือนกันแต่มีน้อยมากและต้องเป็นผู้ใฝ่ทางธรรมปฏิบัติใจผ่องใสจึงจะรู้ได้ เพราะกายของพวกเทวดานั้นหยาบสำหรับพวกเทวดาด้วยกันแต่ก็ละเอียดสำหรับมนุษย์จะรู้เห็นได้ทั่วไป หลวงปู่ถามว่าที่ว่าเทวดาไม่อยากอยู่ใกล้พวกมนุษย์เพราะเหม็นสาบคาวมนุษย์นั้นเหม็นสาบคาวอย่างไร ขณะที่พวกเทวดามาเยี่ยมท่านนั้นไม่เหม็นสาบคาวบ้างหรือทำไมถึงพากันมาเยี่ยมท่านบ่อยนัก เทวดาตอบว่ามนุษย์ที่มีศีลธรรมไม่ใช่มนุษย์ที่ควรรังเกียจ ยิ่งเป็นที่หอมหวนชวนให้เคารพนับถืออย่างยิ่ง มนุษย์ที่เป็นคาวรังเกียจคือมนุษย์ที่ไม่มีศีลธรรมรังเกียจศีลธรรมที่เป็นของดีเลิศ มนุษย์เหล่านี้น่ารังเกียจไม่อยากเข้าใกล้เหม็นคาวคุ้งไปไกลทีเดียวแต่โดยปกติเทวดาไม่ได้ตั้งข้อรังเกียจมนุษย์แต่อย่างใด จากเรื่องราวที่ผมบรรยายมานี้จะพอสรุปได้ว่า เหล่าเทวดาทั้งหลายนั้นมีอยู่จริงและไม่ได้รังเกียจมนุษย์แต่อยากเข้าใกล้มนุษย์ที่มีศีลธรรมครับ ส่วนเรื่องราวที่ทำให้มนุษย์ห่างไกลศีลธรรมมากมายนั้นตามที่เทวดากล่าวไว้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปตามคำสอนเกี่ยวกับอายุขัยของมนุษย์ ตามหลักคำสอนในพระไตรปิฎกกล่าวว่าพระพุทธเจ้าจะไม่อุบัติขึ้นในยุคที่มนุษย์มีอายุขัยต่ำกว่าหนึ่งร้อยปี เหตุผลเพราะเมื่ออายุขัยของมนุษย์ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปีมนุษย์ส่วนมากจะมีความประมาทในชีวิตสั่งสอนได้ยาก ซึ่งพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราคือพระสมณโคดมพระพุทธเจ้าได้อุบัติบนโลกมนุษย์ในยุคที่มนุษย์มีอายุขัยหนึ่งร้อยปีพอดีและตามหลักคำสอนบันทึกไว้ว่า ทุกๆหนึ่งร้อยปีอายุขัยของมนุษย์จะลดลงหนึ่งปี การบรรยายครั้งนี้ล่วงเลยมากว่า สองพันห้าร้อย ปี มนุษย์จึงมีอายุขัยราวๆเจ็ดสิบห้าปีในปัจจุบัน จึงถือว่ามนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้มีความประมาทมากขึ้นเรื่อยๆไม่สนใจธรรมะครับ แล้วอายุขัยมนุษย์นั้นจะสั้นที่สุดกี่ปี ตามบันทึกคำสอนกล่าวว่าอายุสั้นที่สุดของมนุษย์จะไปหยุดที่อายุสิบปี จากนั้นอายุของมนุษย์จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกๆหนึ่งร้อยปีเพิ่มอีกหนึ่งปี ซึ่งเรื่องราวนี้ค่อนข้างยาวครับท่านผู้ฟังสามารถค้นคว้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับอายุขัยของมนุษย์ตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาเพิ่มเติมได้ครับ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณการรับฟังและอนุโมทนามายังทุกท่านฝากกดติดตามช่อง FaithThaiStory บน YouTube และเพจ Facebook ที่เพจภารกิจเที่ยววัดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ